GT ทรัคเฟสนะครับ
งานนี้เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่งาน GT ทรัคเฟสนะครับ
งานนี้เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีแล้วรวบรวมรถบรรทุกที่ใหญ่และแต่งซิ่ง
แต่งซิ่งแต่งสวยทุกสไตล์ครับรวมกันอยู่ที่นี่แล้ว
ใช่ค่ะ วันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายภายในงานนะคะเดี๋ยววันนี้อุ้มใจพี่เบิร์ดเนี่ยพาอุ้มไปทัวร์ชมเลยดีกว่า
เดี๋ยวพี่พาทัวร์ชมรอบงานเก่ง
วันนี้มีพิตตี้ไหม
บึ้มบึ้มเลย
เฮ้อเดี๋ยวเราไปชมกันรอบๆบริเวณงานดีกว่าแต่ละบูธเนี่ยมีอะไรบ้างต้องมีพิตตี้เด็ดๆแน่ๆ
ต้องมีพริตตี้เด็ดๆมีของเด็ดๆในงาน
โอเคงั้นไปชมกันเลยค่ะ
นี่นะครับอันนี้คือใคร
ผมเป็น มาคุมงานดูแลงานวันนี้ครับ
อยากจะทราบว่าวันนี้เนี่ยทำไมถึงจัดงาน GT ทรัคเฟสนี้ขึ้น
จริงๆแล้วงานนี้ก็กะจัดใหญ่โตอะไร เรากะจัดแบบว่าเล็กๆแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอาจจะเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นกระแสขึ้นมาเราก็อยากจะรองรับรถบรรทุกให้เข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุดมาจอยกันมาสนุกกันในวันนี้ครับมันก็เลยเกิดเป็นงานนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ เห็นว่าวันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วเราก็มีของรางวัลแจกด้วย
อ๋อที่บูธ GT นี้เลย
ใช่แล้วก็บนเวทีใหญ่
เวทีใหญ่นี่จะเริ่มเมื่อไหร่คะ
เริ่ม 6:30 ครับผม
อุ้มจะได้เติมให้เต็มที่แล้วอุ้มก็จะได้ไปมั่วหน้า
ถูกต้อง
แล้วก็ไปมวนอาหาร
งาน
ใช่เลย
โอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยค่ะ GT นี่เขาใจใหญ่จริงๆนอกจากยางดีนี่ก็มีอะไรดีบ้างคะ
ต้องครับ น่าจะที่ยางให้ดีอย่างเดียว
ยางดีอย่างเดียวค่ะเพราะเรา
ครับผม ครับ
โอเค
ยืนหนึ่งเรื่องยางอยู่แล้ว
ยืนหนึ่งเรื่องยางอยู่แล้ว
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็จะมีบังโคลนให้ฟรีๆเลยค่ะ
บางคน
ถูกต้องค่ะ
อ๋อที่เป็น
ไม่ต้องไปซื้อเลยแค่มาเล่นกิจกรรม
ใช่
ปกติบางก็ต้องไปขายถั่ววันนี้มาเป็นบางโคน
ใช่บางคน อะไร
เงียบเลย
อะไร อันนี้พี่เป็นเจ้าของโรงงานเองเลยไหมคะ
อ๋อ
ครับผม
เอาไลน์หนูไปไหมคะ
แลกกันเลยครับผม
โอเค
เป็นโปรโมชั่นนะครับผมครับซื้อจำนวนเท่าไหร่แถมจำนวนเท่านั้นอย่างนี้
อ๋อ นี่เขาไม่ได้มาโชว์สินค้าฟรีๆนะเขามีโปรโมชั่นด้วย
ไอสินค้าที่จะมาโชว์วันนี้ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าใจจริง ๆ แล้วจะขนไปเลยจริง ๆ วันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยจัดโปรโมชั่นกันหน้างานไปเลย
บูธชื่อว่าบูธอะไรคะ
Run Stop ค่ะ
Run Stop เป็น
วิ่งแบบไม่หยุด
อ๋อ ไหนลองวิ่ง
วิ่ง
แล้ววันนี้นะคะก็ได้พาชมหน้างานกันไปแล้วนะคะ หลาย ๆ บูธนี่มีพริตตี้ทุกบูธเลย มีโปรโมชั่นกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
เหล่ารถบรรทุกที่มาจอดโชว์ความสวยงาม
ค่ะ
สุดจริง
ใช่ แต่ละคันจัดเต็มไม่มีใครยอมใคร นอกจากกิจกรรมหน้างานแล้วเรายังมีการแข่งขันอีก
ใช่
ก็คือ Gymkhana
ใช่ จะมีเหล่าเซเลบและกับสาวดัมซิ่งสองคน
เดี๋ยวเขาจะไปแข่ง Gymkhana กัน เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะ ต้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจของเราด้วยก็คือ
GT ไทยยางรถบรรทุกนะครับ
กดติดดาวไว้เลยยิ่งดี เพราะเรามีกิจกรรมแบบนี้เนี่ย ไม่อั้น เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ EP 2 กับกิจกรรม
Gymkhana Challenge
ไปเลยไปแล้ว
เอาเติมพลังหน่อย เออ เติมเติมเติมหน่อย เติมหน่อย
ที่ได้ขับ10ล้อครั้งแรกในชีวิตโดยเฉพาะ Gymkhana รถมันสูงโด่งใหญ่ขนาดนี้ถ้ารถปกติทั่วไปยางถลายแล้ว แต่นี่เรียกว่ามันเกาะแล้วมันเอาอยู่
มันเอาอยู่ GT ยางดีที่คุณไว้ใจ